ก็ จริงๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆกิมเล้งอีกอีกครั้งครับแล้วก็ ผมขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆฮะซ้ายมือที่เบสครับพี่จับครับแล้วก็ที่กลองครับน้องเต่าฮะ อ่าแล้วก็ จีนและแจ็คครับพวกเราวง SHERRY ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี แฟนๆกิมเล้งด้วยนะครับที่กำลังดูอยู่นะครับ จีนนะครับ เพลงต่อไปจะเป็นเพลงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมให้จีนฝากผลงานของเราหน่อยดีกว่า
โอเคครับ ก็ผมก็ขอฝากพวกเราวง SHERRY ด้วยนะครับ ก็ ติดตามได้ทุก ทุกแพลตฟอร์มครับ Facebook Instagram Twitter TikTok มีหมดครับ
อ่ามีทุกเรียกว่าโซเชียลเรามีทุกช่องทางอ่า
ครับ ครับ อ่าแล้วก็ ขอฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยครับ เพิ่งเล่นไป
ชื่อเพลงว่าไม่ต้องเกรงใจ
ใช่ครับ
ครับก็ แล้วก็เพลงอื่นๆของพวกเรานะครับใน สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะมีทุกแอปพลิเคชันนะครับ Search S H E R R Y นะครับ เจอหน้าแจ็คกับจีนนะครับแสดงว่าถูกช่องทางแล้วครับ <laughs> น่าจะยังไม่มีเพจปลอมนะ <laughs> โอเคฮะเพลงต่อไปเป็น เพลงสุดท้ายที่ พวกเรา SHERRY จะเอามาฝากเพื่อนๆที่กิมเล้งวันนี้นะครับ ชื่อเพลงว่าเธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวครับ ฉันแค่เพียงไม่อยากหายใจ ไม่มีทางจะทำฉันไรไม่อยู่ให้ไหว ไม่เคยเผื่อใจเอาไว้ ทุกทุกวันก็ยังเหมือนเดิมวันเวลาก็ยังหมุนไปไม่เคยหยุดพัก แม้ใจจะอยากหยุดพักอยากจะพบแค่เพียงได้บอกเธอ ขอได้เพียงแค่บอกลาและเธอนะ ก่อนที่เธอนั้นจะจากไปเพราะฉันนั้นยังตั้งตัวไม่ทันตอนเธอไปไม่ได้ลาสักคำกลับมาบอกไม่ทิ้งฉันก่อนจะไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวเพราะฉันนั้นคิดถึงเธอเหลือเกินพยายามไม่นึกถึงหน้าเธอก กลับมาบอกวิธีฉันก่อนมาสอนฉันก่อนวิธีการอยู่คนเดียว พยายามจะทำเหมือนเดิมยังคงรอว่าเธอจะกลับมา โอ้เธอจะกลับมา อยากจะพบแค่เพียงได้บอกเธอ ขอได้เพียงแค่บอกลาไม่จากนั้น ก่อนที่เธอนั้นจะจากเวลาที่ดีๆอยากให้มีเธออยู่ข้างๆกันตรงนี้อยากให้เธอรู้ ไม่มีเธอแล้วทำอย่างไรเพราะฉันนั้นยังตั้งตัวไม่ทันตอนเธอไปไม่ได้ลาสักคำกลับมาบอกวิธีฉันก่อนฉันไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวเพราะฉันนั้นคิดถึงเธอเหลือเกินพยายามไม่นึกถึงหน้าเธอกลับมาบอกวิธีฉันก่อนมาสอนฉันก่อนวิธีการอยู่คนเดียว เพราะฉันนั้นยังตั้งตัวไม่ทันตอนเธอไปไม่ได้ลาสักคำกลับมาบอกวิธีฉันก่อนทำไมได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวเพราะฉันนั้นคิดถึงเธอเหลือเกินพยายามไม่นึกถึงหน้าเธอกลับมาบอกวิธีฉันก่อนมาสอนฉันก่อนวิธีการอยู่คนเดียว
ไว้มีโอกาสแล้วเราพบกันครับ พวกเราวง SHERRY ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ